จะให้ดูทางเข้าบ้านนะคะ ทุกคนค่ะ อ่ะทุกคนแป๊บนึงนะ ทางเข้าบ้านเรานะคะ
วันนี้มีบางงานเลย
คือแบบ เขาก็มาวัดนะ แต่ว่าเขาไม่ทำก็คืองงเหมือนกันเนาะทุกคน มันเป็นทางหลวงทุกคนค่ะ ดูทางเข้าบ้านทุกคน
<laughs> กูก็ติดเพราะกูละ <laughs> เอ้ยรอดแน่ติวะ โอ้ย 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 ใช่ใหญ่
ทางเข้าบ้านพี่น้อง ก็ตามนี่แหละค่ะทุกคนค่ะ ขับสาวบมวนขับเร็วๆให้สิมวน